เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะ และก็ใส่โค้ดส่วนลด Hoop ยี่สิบสาม เอ วาย ค่ะ
ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อนะคะ นึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตูกับบิทเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเกาะติดทีม USA ค่ะ กับเกมอุ่นเครื่อง Exhibition Game นะคะ ที่แข่งกับทีม Canada ในวันนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยสำหรับแฟนบาส เอ็น บี เอ เลยก็ว่าได้นะคะมิเน่ว่าแฟนๆอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยอยากจะดูทีม
จริง
USA มาก เป็นการรวมตัวกันของสุดยอดผู้เล่นของ เอ็น บี เอ อยู่ในทีมทีมเดียวกัน เรียกว่าเป็น Adventure Team เลยก็ว่าได้นะคะ
<laughs> จริงครับ
และข่าวดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถดูเกมอุ่นเครื่องในช่วงนี้แบบฟรีๆเลยนะคะที่ เอ็น บี เอ App ผ่าน เอ็น บี เอ League Pass ค่ะ หรือถ้าหากว่าใครไม่มี เอ็น บี เอ App หรือว่าไม่มี เอ็น บี เอ League Pass ก็สามารถดูได้ที่ YouTube เอ็น บี เอ นะคะ เขาจะไลฟ์สดในช่วงเกมเนี่ยให้ดูกันฟรีๆเลย และก็มากไปกว่านั้นพิเศษแบบสุดๆ เพื่อนๆสามารถเปิด สอง หน้าจอดูเกมพร้อมกับฟังบรรยายไทยจากพวกเราค่ะ แล้วมาสนุกไปด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ อยากจะขอกำลังใจค่ะ เพื่อนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะต้องการหาสินค้าบาสเกตบอลไปเลยค่ะที่ Hoop Station โค้ดส่วนลดในเดือนนี้ Hoop ยี่สิบสาม เอ วาย ค่ะ แป้นบาสก็ Spalding ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกก่อนเลยค่ะมิเน่ตอนเมื่อค่ำเมื่อคืนนี้เองนะคะ เราได้รับข่าวมาค่ะว่า kawhi Leonard ถอนตัวจากทีม USA ในการลุยศึกโอลิมปิกที่กรุงปารีสค่ะ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะมิเน่
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ แต่ถ้าเกิดจะถามเพื่อนๆ แฟนๆ เนี่ยก็คงไม่ได้ประหลาดใจอะไร เพราะว่าตั้งแต่ที่เข้าแคมป์มาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวของ
อือหือ
kawhi Leonard เนี่ยใส่ support ที่ขาขวามาโดยตลอด เนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่เข่าของตัวเขา แต่ตอนแรกก็ไม่คาดคิดนะครับ เพราะว่าตามข่าวที่ออกมาเนี่ยตัวของ
ค่ะ
kawhi เองเขาก็บอกนะครับว่าเขา happy ดีมีความสุขดีกับการซ้อมทุกอย่างไปได้ดีหมดเลย หรือแม้กระทั่งไทรอนลูที่เป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมโอลิมปิกเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า kawhi เนี่ยสามารถลงสนามได้โดยที่ไม่มีจำนวนนาทีในการลงสนามแบบจำกัดเลยแต่จนแล้วครับอย่างที่แอดมินตูนพูดครับเมื่อเมื่อคืนประมาณสักสี่ทุ่มของบ้านเราเนี่ยก็ประกาศออกมาแล้วว่า
อืม
kawhi Leonard ได้ถอนตัวนะครับในจุดนี้เนี่ยเป็นการตกลงร่วมกันนะครับของทางทีม แอล เอ Clippers แล้วก็ทีม USA ว่าการพักของ kawhi Leonard การถอนตัวในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ตัวของเขาพร้อมมากกว่านะครับเมื่อเข้าสู่ฤดูกาลที่จะถึงนี้
อืม
เพราะว่าตัวของ kawhi ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งคราวนี้เขาไม่มีพอจอร์จแล้วถ้าเกิดบาดเจ็บยาวๆเนี่ยและใครจะก้าวขึ้นมาช่วยทีมในการทำแต้มก็เลยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแทนตัวของเขาเพราะว่านี่เป็นโอลิมปิกครั้งแรกในชีวิต
อืม
และก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของ kawhi Leonard แล้วก็เป็นไปได้ย้อนกลับไปตัวของเขาเนี่ยเจอปัญหาอาการบาดเจ็บที่เข่าขวานะครับเข่าขวาอักเสบช่วง สิบสี่ เกมสุดท้ายของฤดูกาลรวมในเพลย์ออฟด้วยเนี่ยเขาพลาดการลงสนามถึง สิบสอง เกมดังนั้นนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ตัดสินใจร่วมกันนะครับ
พอตูนได้ยินข่าวตูนก็เสียดายนะคะมิเน่เพราะว่าการติดทีม
ครับ
USA ครั้งนี้ค่ะเป็นความตั้งใจของ kawhi ด้วยนะคะ ที่ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มารับใช้ชาติแบบนี้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมองกลับไปแล้วตูนก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายในฝั่งของ แอล เอ Clippers เพื่อนๆลองคิดดูสิคะว่าถ้าหากว่าเปิดสนามใหม่ Intuit Dome มาแล้วเกิดไม่มี kawhi kawhi เกิดเจ็บไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้
แย่เลย
ในส่วนนี้ก็เป็นผลกระทบอย่างมากสำหรับทีมคลิปเปอร์เองด้วย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะต้องคอยเฝ้าระวังดูแลสุขภาพของ kawhi leonard ให้พร้อมที่สุดสำหรับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ และหลังจากนั้นไม่นานเองค่ะ ทางทีม USA ก็ประกาศต่อเลยนะคะ ว่าจะเป็น Derrick White ค่ะ ที่จะมาลงทำการแข่งขันแทน Kawhi Leonard ในส่วนนี้ไม่แน่ใจว่า เอ็น บี เอ คิดยังไงบ้างคะ ตอนแรกแฟนๆเนี่ยก็ลุ้นอยู่ อยากจะให้เป็น Finals เอ็ม วี พี อย่างเจเรนบราวน์ค่ะ
คือในส่วนของ Derrick White เนี่ยนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าแสดงความยินดีกับตัวเขา เพราะว่า
ค่ะ
Grant Hill ที่ทำหน้าที่เป็น Managing Director ของทีม USA เนี่ยนะครับเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าเขาก็เสียดายแล้วก็เซ็งแทน Kawhi Leonard ที่ไม่สามารถไปร่วมลุยโอลิมปิกกันได้ เพราะว่าตัวของ Kawhi เนี่ยก็ตั้งใจทุกอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็เหมาะสมที่จะติดทีมโอลิมปิกตั้งแต่แรกแบบนี้ด้วย ก็ไม่เป็นไรครับเขาก็เอา Derrick White เข้ามาแทนก็แสดงความยินดีกับ Derrick White อย่างที่บอก Derrick White เนี่ยเพิ่งคว้าแชมป์
อือฮึ
เพิ่งต่อสัญญากับทางเซลติกส์ต่อไปยาวๆนะครับอีกสี่ปีหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านเหรียญเรียกว่าเป็นสัญญามหาศาลนะครับตอนระหว่างที่มีข่าวประกาศออกมาเนี่ยตัวของ Derrick White เนี่ยเขาก็ไปเปิดแคมป์ช่วงซัมเมอร์แบบนักกีฬาจะเปิดแคมป์อยู่แล้วนะครับสอนบาสให้คลินิกเปิดคลินิกให้เด็กๆเข้ามาที่บ้านเกิดของเขาที่โคโลราโดในวันพรุ่งนี้ตามข่าวตัวของเดริกไวท์ก็จะไปร่วมงาน
อือฮึ
เอส พี นะครับแต่ตอนนี้ก็ไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่าต้องเตรียมเข้าแคมป์โอลิมปิกในเกมอุ่นเครื่องวันนี้ที่เจอกับทีมชาติ
อือฮึ
Canada เรายังคงไม่เห็น Derrick White นะครับตัวของเขาจะบินไปจอยกับทีมที่อาบูดาบีนะครับเตรียมทำการแข่งขันอุ่นเครื่องในเกมที่เหลืออยู่
เรียกว่าเป็นการเก็บกระเป๋าแบบสบายใจมากสำหรับ Derrick White นะคะมาร่วมกับทีม
ครับ
USA เนี่ยสัญญาก็ต่อไปเรียบร้อยแล้วยังไม่พอค่ะเอมิเน่ทำฟันมาหล่อเรียบร้อยแล้วด้วย
อืมใช่ <laughs>
ยิ้มหล่อเข้าทีมเลยทีเดียว ทีนี้ค่ะก็มีกระแสข่าวมากมายเลยว่าเอมิเน่คิดว่า Derrick White เนี่ยเหมาะสมมากกว่าเจเรนบราวน์หรอคะเจเรนบราวน์เนี่ยระดับ Finals เอ็ม วี พี เลยนะ
คือถ้าเกิดพูดพูดในแง่แบบ ความสามารถศักยภาพตัวตัวอย่างนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าเจเรนบราวน์เนี่ยเขาเหนือกว่าเป็น
ค่ะ
Finals เอ็ม วี พี แต่มันมีปัจจัยหลายต่อหลายอย่างนะครับที่ในท้ายที่สุดแล้วทางทีมเขาเลือก Derrick White ส่วนหนึ่งเนี่ยเอาจริงๆแล้วทางทีม USA เนี่ยเขาก็วางไว้นะครับว่าถ้าเกิดมีนักกีฬาที่บาดเจ็บหรือว่าถอนตัวลักษณะแบบนี้เนี่ยหลักๆแล้วน่าจะมีอยู่แค่สามคนที่น่าจะมีโอกาสติดนั่นคือเจเรนบรันสัน
อือหือ ค่ะ
Derrick White แล้วก็เจเรนบราวน์ตัวของเจเรนบราวน์เนี่ยพวกเราเห็นบนโลกออนไลน์นะครับว่าเขาไปแสวงบุญที่นครเมกกะที่ประเทศซาอุดีอาระเบียร่วมกับแท็กโกฟอลอะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าตัวของเขาเนี่ยพร้อมจะมาร่วมลุยโอลิมปิกหรือเปล่า
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็มีการทวิตนะใส่อีโมจิที่แบบน่าคิดเพราะว่าพอมาเป็นเดริกไวท์ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเดริกเจเรนบราวน์เนี่ยเขาก็อยากจะติดทีมโอลิมปิกเช่นเดียวกันการประกาศผู้เล่นต่างๆเนี่ยนะครับมันประกาศก่อนที่จะเข้าสู่
ค่ะ
เอ็น บี เอ Finals ก่อนที่ Celtics จะคว้าแชมป์ก่อนที่เจเรนบราวน์จะเป็น Finals เอ็ม วี พี ดังนั้นเนี่ย ในภาพรวมทั้งหมดทางทีม USA เขาก็มองหาความลงตัวมากที่สุดสมมุติว่าเข้ามาแทนเนี่ยในฐานะ
อืม
Finals เอ็ม วี พี อาจจะไม่ดูอาจจะดูไม่ดีก็ได้นะครับโอ้โห Finals เอ็ม วี พี ต้องเข้ามาแทนนักกีฬาที่บาดเจ็บออกไป แต่หลักๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าความลงตัวความเหมาะสมที่มากกว่า เพราะว่าเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าทำไมถึงไม่เป็นเจเรนบรันสันเพราะว่าทั้งทีม USA เนี่ยมีทั้ง steph
ค่ะ
มีทั้งไทริสแฮร์ริเบอร์ตันที่ถือว่าเป็นการ์ดที่รูปร่างเล็กหน่อย ถ้าเกิดเอาเจเรนบรันสันก็ลักษณะคล้ายๆกันโอกาสในการเล่นความลงตัวต่างๆ
อืม
เอาเจเรนบรันสันเข้ามาก็อาจจะไม่ได้มากมายขนาดนั้น ในส่วนของเจเรนบราวน์เองเนี่ยเขาเป็นลักษณะแบบ wing player ต้องการมีลูกบาสอยู่กับตัวถึงจะแสดงศักยภาพได้มากขนาดนั้น ช่วยยิง สาม คือในทีม USA เนี่ยก็มีลักษณะผู้เล่นที่เป็นกลุ่มแบบนั้นเนี่ยก็อยู่เยอะไม่ว่าจะเป็นเจสันเททัมเพื่อนร่วมทีมของเขาเอง หรือว่าจะเป็นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเป็น kd อีกเนี่ยครับนี่คือนี่คือเขาคงมองความลงตัว ในขณะที่ตัวของ Derrick White เองเนี่ยเป็นนักกีฬาที่ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาสามารถเข้ากับระบบการเล่นได้ทุกอย่าง เกมรับก็ได้ ยิง สาม ก็ดี สร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มเป็น playmaker ตัดเข้าไปทำแต้ม เรียกว่าเอาเข้ามาแทนนักกีฬาสักคนหนึ่งที่ออกไปจากทีมลักษณะแบบนี้เนี่ยได้ลงตัวได้ง่ายที่สุดแล้วล่ะครับ นี่คือความสำคัญของ Derrick White เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมาช่วยการเล่นเกมรับกับดรูฮอลิเดย์ร่วมกับเจสันเททัมอีกกลายเป็น
อืม
สาม คนของเซลติกอยู่ในทีมเดียวกันสบายแน่นอนครับแบบนี้
นั่นสิคะอืม อย่างโหดเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นเกมอุ่นเครื่องวันแรกค่ะ แฟนๆ ก็ได้เห็นถึงความลงตัวจริงๆนะของทีม
จริงครับ
USA ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยค่ะเมื่อว่าเกมวันนี้นี่เป็นอย่างไรบ้าง ทีม USA ใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรก ผู้เล่น ห้า ตัวแรกเนี่ยถ้าพูดมาเพื่อนๆ จะแบบ โอ้โห นี่คือทีม Adventure สุดยอดจริงๆ มีทั้ง lebron Steph บุ๊กเกอร์ จูฮอลิเดย์แล้วก็โจเอลเอมบีในส่วนของ Canada ค่ะ พวกเขาใช้ เอส จี เอ อาร์ เจ Barrett Dillon Brooks The White Power Jamal Murray ผู้เล่น ห้า ตัวแรกของ Canada เนี่ยก็ไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะ
จริง
เริ่มเกมมา Canada นั้นออกตัวได้ดีกว่าค่ะ ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับออกนำไปก่อน สิบ กว่าแต้มกว่าทีม USA จะได้field goal แรกจาก Steph เนี่ยก็นานอยู่เหมือนกัน แต่พอตั้งหลักได้แล้วนะคะ quarter ที่สองเนี่ยเกมก็ไหลลื่นขึ้น ได้ทั้งแอนโทนีเดวิสได้ทั้งแอนแมนลดการ turnover ช่วยเกมรับที่ดีทำให้ทีม Canada เนี่ยมีเพียงแค่ สิบสอง แต้มเท่านั้นเอง จบครึ่งแรกกลับขึ้นมานำ สี่สิบเอ็ด ต่อ สามสิบสาม เลยค่ะ พอเข้าสู่ครึ่งหลังเกมของ USA เนี่ยก็ยังคงดีกว่านะคะ การยิง สาม เริ่มทำงานทั้ง Steph ทั้งบุ๊กเกอร์พาทีม USA หนีห่างไปกว่า สิบห้า แต้ม หลังจากนั้นค่ะก็ครองเกมชิวๆแล้วนะคะ รักษาการนำแล้วก็โมเมนตัมของเกมเอาชนะไปได้ตามคาด แปดสิบหก ต่อ เจ็ดสิบสอง แต่จะบอกว่าถ้าหากว่าไม่ชนะเนี่ยโดนสบประมาทแน่ๆเลยนะทีม USA ต่อให้เป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตามทีเถอะ
จริง
ไม่ได้ดูบาสมานานวันนี้หายเหงาเลยค่ะ แล้วก็ฟังคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆไปด้วย เพื่อนๆบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ดูบาสหรือว่าดูซีรีส์เกาหลี ดูไปยิ้มไปจริงๆค่ะไอ้มิเน่
มีความสุข เกมอุ่นเครื่องในวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเพื่อนๆว่ามันเป็นการอุ่นเครื่องที่หนักหน่วงอยู่นะ <laughs> มันเหมือนไม่ใช่การอุ่นเครื่องเลย
จริงอ่ะ
วันนี้เนี่ยเราเห็นการปะทะหลายต่อหลายครั้งนะครับ หนักๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่โจเอมบีเนี่ยฝากรักที่คางเอาไว้ของ
อือหือ
The White Power นะ
บริหารกราม
โอ้โห คอแทบหลุดเลยนะฮะ หรือว่าจะเป็นจังหวะที่ lebron เจมส์กับดิลอนบรูคมีการทักทายกันสักนิดนึง มีการถองด้วยท่อนแขนของ lebron อันหนักหน่วง
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยมีความสุข แต่ในเกมวันนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าตัวของสตีฟเคอร์ในฐานะหัวหน้าโค้ชเนี่ยเหมือนเป็นการลอง
อือหือ
ลองผู้เล่นนะครับเหมือนแบ่งเป็นสองชุดเลยอะชุดแรกเปิดตัวขึ้นมาเนี่ยเกมของพวกเขายังไม่ค่อยไหลลื่น อันนี้เข้าใจได้
ค่ะ
เพราะว่าการรวมทีมของโอลิมปิกชุดนี้เนี่ย ร่วมเล่นกันมาซ้อมกันจริงๆเนี่ยประมาณสักอาทิตย์เดียวเท่านั้นเอง เราจึงยังคงเห็นการ turnover ที่ค่อนข้างเยอะอยู่ จังหวะเปิด fast break แล้วก็จ่ายเสีย lebron ก็จ่ายเสียบ้าง เพื่อนร่วมทีมจ่ายแรงเกินไปจังหวะการทำแต้มต่างๆ ยังไม่ค่อยต่อเนื่อง นี่คือในช่วง quarter แรก ตอนแรกเนี่ยโดน Canada นำห่างเลยนะครับ สิบเอ็ดหนึ่ง กว่าจะมาได้field goal แรกจาก Steph เนี่ยก็นานอย่างที่แอดมินตูนพูด การเล่นไม่ค่อยไหลลื่น แต่พอตั้งหลักได้เนี่ยพอมันเป็นชุดที่ สอง ที่พวกเขาเอาลงมานะครับเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากคือคือแอนโทนีเดวิสแบมมาเดบโยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเจสันเททัมเจสันเททัมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก็ข้ามเดี๋ยวก็เข้าไปวาง
ค่ะ อือฮึ
ปากห่วง หรือว่าจะเป็นแอนแอนแมนเนี่ยก็โอ้โหกระโดดยิงระยะกลางชิ่งแป้นลงข้ามระยะ สาม คะแนนลุยเข้าไปควงวางด้วย สวยงามมากครับ
คือแอนนี่สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะมิเน่แบบคือเหมือนแบบว่าเล่นอยู่ใน
จริง
pace ของตัวเองอยู่ในเกมของตัวเองและทำได้ดีมาก
แอนโทนีเดวิสวันนี้ก็ double double นะครับสิบ
ๆ ใช่
แต้ม สิบเอ็ด rebound กับอีก สี่ บล็อก โอ้โห วันนี้คึกมาก ๆ เราจะเห็นเลยว่าแอนโทนีเดวิสเนี่ยเดี๋ยวก็ตามไปบล็อก พยายามจะบล็อกตีแป้นตุ้มตามตุ้มตามเต็มไปหมดเลย นี่คือแอนโทนีเดวิสหรือว่าจะเป็นจังหวะการส่งให้กับ lebron เจมส์แบบรู้ใจกันครับ หลุดเข้าไปยัดห่วง
เสร็จแล้วทำให้นี่
สุดยอดมากครับ วันนี้เนี่ยไฮไลท์งามๆมีหลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวะที่ Steph เนี่ยส่งให้กับ lebron เจมส์ยัดห่วงครับ โอ้โห แฟนบาสทั้งโลกนอนหลับฝันดีเลยวันนี้
เป็น combination ที่สวยงามมาก
จริงครับ
ๆ เลยนะคะ แล้วเป็นสิ่งที่แฟนบาสเนี่ยอย่างพวกเราใฝ่ฝันอยากจะเห็นในการแข่งขันแบบนี้แหละ
อืม
ถ้าเกิดไม่ได้ไปดูในทีม USA ก็ไม่รู้จะไปดูที่ไหนแล้วนะคะมิเน่อย่าง
จริงครับ
All Star นักกีฬาก็ไม่ได้เล่นกันแบบจริงจังแบบทีม USA แบบนี้อ่ะ
หรือจะเป็นอย่างจรูฮอลิเดย์
อ่าฮะ
เราจะเห็นเลยว่า โอ้โหเขาเน้นเกมรับมากๆอ่ะตามประกบใส่ เอส จี เอ เอส จี เอ แต่ละลูกที่ยิงลงนี่คือยากๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ธรรมดามากสำหรับ เอส จี เอ เพราะว่าเจอจรูฮอลิเดย์เนี่ยประกบอย่างก็โอ้โหแข่ง เอ็น บี เอ Final ยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ
ใช่
นี่คือความเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักกีฬาที่ทีม USA ต้องการมาก ๆ เลยอย่างจรูฮอลิเดย์ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเราก็เห็นการจ่ายงามๆนะครับลุยข้ามไปมองอีกทางนึงหย่อนให้เพื่อนอีกทางนึงแบมนี่ยัดห่วงสบายๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเหมือนเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็น showcase จริงๆอ่ะสร้างความสุขให้กับแฟน ๆ ที่เข้ามารับชม จะมีติดอยู่นิดนึงครับนี่คือการเล่นของโจเอลเอมบีดสำหรับโจเอลเอมบีดนี่ถือว่าเป็นโอลิมปิกครั้งแรกในชีวิตของตัวเขานะครับ เจ้าตัวยังคงต้องใช้เวลาในการปรับเกมหลาย ๆ อย่างนะครับ การเล่นร่วมกับยอดมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาเสียฟาวล์เยอะไปหน่อย
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยฟาวล์เอาออกไป เจ้าตัวยังงง ๆ อยู่เลยนะครับนี่ฟาวล์ห้าฟาวล์เอาแล้วเหรอต้องออกไปนั่งแล้วนะฮะ
อืม
นี่คือการแข่งขันฟีบ้าที่เพื่อน ๆ เห็นอยู่เนี่ย เป็นกฎของฟีบ้าเป็นเส้นของฟีบ้าเป็นขนาดสนามของฟีบ้าเส้นนี้ต้องมาต้องมากำหนดต้องมาตีกันใหม่นะครับสามคะแนนเนี่ยจะสั้นลง ขนาดความกว้างความยาวของสนามก็จะเล็กกว่าสนามของ เอ็น บี เอ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองดูเวลายืนโซนกันเนี่ยโอ้โหนักกีฬาเนี่ยแน่นมากๆเลยนะครับ
เต็มมากวันนี้ตุนก็รู้สึก
และที่สำคัญ นักกีฬาสามารถยืนแช่ในการเล่นเกมรับของตัวเองได้นะครับ ไม่มี defensive three second ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า โอ้โห เดี๋ยวจะต้องมีการบล็อก
อือหือ
อยู่ดีจะลุยเข้ามาวางปากห่วงเนี่ยทำไม่ได้ง่ายๆแน่นอนครับในการแข่งขันฟีบ้าจังหวะที่ rebound ปากห่วงเนี่ยหยิบลงมาได้เลยนะครับบอลคุกคักคุกคักอยู่บนขอบห่วงเนี่ยจับกดยัดห่วงหรือว่าจะ rebound กันได้เลย ไม่มีกฎแบบ NBA นี่คือความมันอีกรูปแบบหนึ่งครับและการแข่งขันอุ่นเครื่องในวันนี้ก็ถือว่าทั้งทีม USA พอตั้งหลักได้เนี่ยพวกเขาก็เข้าสู่เกมของตัวเองนะครับทั้งเกมรุกเกมรับการยิงสามคะแนนทุกอย่างก็ยังคงดูดีกว่าทีม Canada แต่ในจุดหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตการเล่นเกมรับของ Canada เวลาเขาเน้นเวลาเขาตั้งใจเนี่ยเขาก็ทำได้ดีมากๆ
อือหือ
Canada เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆห้ามมองข้ามเด็ดขาดพวกเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งในการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในครั้งนี้ด้วยวันนี้เป็นเพียงแค่อุ่นเครื่องครับเป็นการลองของ ในท้ายที่สุด USA ก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างที่ควรนะครับการอุ่นเครื่องแบบนี้ถือว่ามีความจำเป็นกับทีมโอลิมปิกทีม USA มากๆนะครับทั้งสองฝ่ายไม่ใช่แค่ทีม USA อย่างเดียวทีม
อือหือ
Canada ด้วยเดี๋ยวหลังจากนี้จะเหลืออีกสี่เกมนะครับในการอุ่นเครื่องทีม USA ยังขาดอีกสองคนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนั่นคือเควินดูแรนท์ที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องและก็
อ่าฮะ
Derrick White ที่เข้ามาแทน kawhi leonard ครับ
โอ้โห คิดไม่ออกเลยนะคะมิเน่ทีม USA เนี่ยที่มีทั้ง Jrue Holiday แล้วก็มีทั้ง Derrick White เนี่ยจะโหดแค่ไหน
ยอด
เหมือนเป็นทีมแบบ Boston Celtics เลยนะ ทั้ง Derrick White แล้วก็ Jrue Holiday แล้วก็อัปเกรดขึ้นไปอีกมีทั้งสุดยอดผู้เล่นรวมกันแบบนี้ และหลังจากจบเกมนี้ค่ะ ทีม USA ก็จะเตรียมตัวเดินทางไปอาบูดาบีต่อนะคะ เตรียมเจอกับทั้งออสเตรเลียค่ะ แล้วก็เซอร์เบีย เราต้องตามข่าวกันต่อไปว่า kd เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสามารถลงสนามทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ แล้วก็ที่อาบูดาบีค่ะ ก็จะได้ Derrick White แล้วแหละมาลงสนามทำการแข่งขันนะคะ
ใช่
อุ่นเครื่องไปพร้อมๆกัน และแน่นอนค่ะ พวกเราจะทำการบรรยายไทยผ่าน Playback นะคะ สามารถรับชมกับเพื่อนๆผ่าน เอ็น บี เอ App แล้วก็ผ่าน YouTube ของ เอ็น บี เอ ค่ะ เจอกันห้ามพลาดเด็ดขาด เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเกมวันนี้มีใครได้ดูการแข่งขันบ้าง ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มากแค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือจีของเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝันดีแล้ววันนี้